นี่เป็นอาหารว่างซึ่งเป็นขนมพื้นบ้านเครื่องดื่มสมุนไพรจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่จัดใส่ภาชนะที่ทำจากใบมะพร้าวซึ่งขนมที่นำมาจัดเป็นของว่างจะมีหลากหลายอาทิข้าวเหนียวสังขยาห่อใส่ใบตองข้าวต้มขนมเทียนซึ่งล้วนเป็นฝีมือจากภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาของชาวบ้านแกดำหมู่ที่หนึ่งตำบลแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม เพื่อทำมาต้อนรับคณะจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ที่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมการดำเนินงานของกลุ่มชาวบ้านแกดำในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยชาวบ้านที่ทำอาหารว่างต้อนรับคณะที่มาเยี่ยมเยียนได้กล่าวว่าทางกลุ่มชาวบ้านจะทำอาหารว่างในลักษณะนี้เป็นประจำเพื่อต้อนรับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนทั้งขนมพื้นบ้านน้ำสมุนไพรและจัดใส่ภาชนะรูปร่างเหมือนกับตะกร้าเล็กๆที่ทำมาจากใบมะพร้าวก้านมะพร้าวเพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนครับ
มีไหม
มีขนมเทียนจ้า
ขนมเทียนยังอีก
แล้วก็ขนม อันนี้มันเป็นขนมมัน
สังขยาบ่
สังขยาจ้า
อ๋อข้าวเหนียวสังขยายังอีก
น้ำน้ำอัญชันน้ำจ้า
น้ำมันชันครับ
จ้า
โอ้หลายอย่าง
ตักหน่อยนะ
หลายอย่างค่ะน้ำสมุน
นี่นี่ คือเฮ็ดจบเจือได้ครับ
ค่ะ
เป็นจังไดได้ได้เฮ็ดจังซี่ประจำบ่ยามยามพี่น้องมาเยี่ยมมายาม
ประจำค่ะประจำค่ะ
อ๋ออ๋อครับ
มาแล้วให้ประทับใจเลยค่ะ
มาแล้วให้ประทับใจมันเถาะเป็นไดรู้สึกไดครับที่มีมีกลุ่มอ่ามาจากกรุงเทพนี่เพิ่นเพิ่นมายามมาเบิ่งไอ้ไอ้การดำเนินงานของของพี่น้องนี่ครับ
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่เพิ่นเข้ามาเนาะค่ะเนาะ จะได้ให้คนได้จากชุมชนของเราค่ะ
อ
จ้ะค่ะ
ื
ให้มาเที่ยวกันหลาย
มครับครับ
ๆ เนาะค่ะเนาะ จ้ะ
อ๋อครับครับแต่ขนมอิหยังหมู่นี้เฮ็ดเป็นจังซี่เฮ็ดประจำเลยแม่นบ่
อ่าแม่นค่ะ แม่น เป็นขนมตาล เป็นน้ำสมุนไพร ส่วนมากสิเน้นน้ำสมุนไพรเรา
เป็นฝีมือของพี่น้องไทบ้านจากภูมิปัญญาอ๋อครับ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเวลามีเบรกจัดเบรกนะคะไอ้
ครับ
อันนี้ก็ใบพร้าวเฮ็ด เฮ็ดออกมาค่ะ ตามเนียนต้นพร้าวน่ะค่ะ นั่นออกมาค่ะ
อ๋อใบพร้าวอ๋อครับครับ
ค่ะ ใบบักพร้าว
ครับครับโอเคครับ
ค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเราค่ะ
ภูมิปัญญาเนาะครับผม
ค่ะค่ะ